ทำมาเรามาจับ impostor กันเถอะ เพื่อน อ้าว แน่ ไดเป็นได ผมหลุดบัตรเก่ง เอาสีชมพูทำไมนายทำอะไรยืนนิ่งจัง เอาล่ะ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  เอาไม่มี quest ไหนเราอยากชวนเพื่อนไปดูอ่ะใครจะดู quest เราอุ้ยมีคนดูกล้องอยู่ ใครจะดู quest อาวุธเราบ้างอ่ะเราอยากยิงอุกกาบาตให้คนดูอ่ะแล้วเขาจะเชื่อเราเลย เปิดไฟอ่ะ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บฮ่าฮ่า ตอนโหวตประชุมพอประชุมเสร็จเดี๋ยวผมจะตัดฉากกลับมานะตัดฉากไปตอนที่ประชุมเดี๋ยวเปิดฉากตอนที่ประชุม ประชุมเลิกแล้วผมแอบตัดฉากมาเมื่อกี้มีคนบอกว่าสีชมพูสีชมพูสีชมพูบอกว่า no โอเคทั้งนั้นก็ goodbye สีชมพู
อะไร
goodbye สีชมพู
อะไรอะ
goodbye ตัดฉากตอนที่ goodbye ชมพูนี่ไงนี่ไงชมพู
อืม
ชมพูออกไปซะนายไม่ใช่คนในหมู่พวกเรา นี่ไงเล่นรอบสองดีกว่า โอ้ไหมจะยาวเกินไปงั้นจะตัดฉากไปตอนที่เริ่มเกมเลยนะ โอเคไหม
อืม
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
ผมตัดฉากนี่เอง ไม่ได้เป็นอีกแล้วอ่ะ ทำไมวะ ดวงร้ายจังเลย ผมมีสแกนไหมเนี่ย ถ้ามีผมจะดีอยู่ก็ดีอยู่โอเคสแกนมอบตัวเลยว่าผมไม่ใช่ impostor เอาดีมันจะไม่โหวตกูพวกเธอ อุ้ย คนดูกล้องอยู่ งั้นเราไปทำ quest ห้องไฟแล้วทำ quest ทุกอย่างให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไป quest สุดท้าย คือ quest สแกน ไอ้ชา มีคนขึ้นมาจากท่อไหมขึ้นมาไหม แต่เอาไม่ใช่ ม่วงม่วงแปลกๆนะจะลงท่อ ถ้าเราเดินออกไปปุ๊บม่วงหาย แสดงว่าเขาลงท่อโอ้ เอา เขียวอ่อนตาย ยังไรยังไร ผู้ใดเจอ โอเคเหลือสีเหลืองสีเหลือง yellow เจอทำไมต้องเหนือด้วยนี้ ว้าวจะตัดฉากไหมอ่ะ ทำอย่างไร ตัดฉาก ไปที่ประชุมเสร็จ ประชุมเสร็จ เมื่อกี้มีคนโหวตสีม่วงเต็มเลยอ่ะ สีม่วงทำผิดอะไรอ่ะ เอ้าผมลืมบอกว่าผมมีสแกน นี่เพื่อนมานี่เอา มานี่ฉันต้องการเพื่อนมา เอา โอ้ มา ดู เราปลอดภัยเราปลอดภัย เห็นไหมเราปลอดภัยเราปลอดภัย สีขาวปลอดภัยไหมเชื่อเรายังเพื่อน เราปลอดภัยเราปลอดภัย ต้องมีคนยืนยันให้ใครดูกล้องโอ้โห ถ้าเรากลับ เข้ามาห้องกล้องแล้วเราเจอสีเหลืองตายต้องเป็นสีดำแต่ถ้าเราเห็นสีดำ ตายแล้วต้องเป็นสีเหลือง2 ต่อ 2นี่ แต่ตามมา2 ต่อ 2นี่คือการจับ impostor ได้แน่ ได้ข่าวว่าตอนแอดมินจับ impostor ได้ จับคนที่กำลังมุดท่อได้เอาอีกแล้ว yellow กด เพื่อ no ส้ม no สีขาวต้องพูดว่าเราโอเคดิ เราปลอดภัย เพราะว่าสีฟ้าเราปลอดภัยนะ เราสแกนแล้วเมื่อกี้ ตัดฉากนะ โอ้มีคนบอกสีส้มเต็มเลย ลองดู สีส้มเป็น impostor ใช่หรือไม่ใช่เอารู้ได้ไงวะ ผมบอกสีดำนั่นน่ะ สีส้มเป็นอย่างไร สีขาวผมก็นึกว่าสีขาวเป็นเหมือนมันจะฆ่าผมหน้าตาดูหลอกลวง เอาละเอาละ เดี๋ยวจะข้ามไป เอามาแล้วครับอุ้ยกระดาษทิชชู่ โอ้ยเจ็บจัง ผมตกเตียง เอาผมไม่มี quest ห้องพยาบาลเลยอะ แล้วผมก็อยู่หน้าห้องแอดมินใช่ไหม งั้นไปห้อง ห้องเอา ห้องอันนั้น ตัดฉากก่อน มันออก สีม่วงมันออก เฉย ขอกระดับสะดุด ขอกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อกดติดตาม กดกระดิ่งนะจะพอเวลาผมทำคลิปมันก็จะเด้งมากันเลย โอเคไหมกระดิ่งนะ กระดิ่งนะ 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 อย่าลืมแหละ ผมไม่เคยโดนใครกดไลค์มาเลย เอาสีเขียวโดนเขียวคนเดียว ใช่ เขียวโดนเขียวคนเดียว เขียวโดนเขียวคนเดียว เขียวโดนเขียวเขียว เขียวโดนฮะ เขียวโดนเขียว จับบริบูรณ์